เกงยีนใครเนี่ย
สำหรับเพลงนี้ก็
มา
ไม่ได้โปรโมทให้ใคร
จะนอนใช่ไหม
เออ
อยากร้องแค่นี้แหละครับให้กับสาว
ทุกคนที่เป็นแฟนเพลง
ๆที่เคยทุกคนที่เคยเป็นแฟน
ร วมทุกข์ร่วมสุขร่วมรักกันมา อ่ะ ถ่ายไอ้เหี้ยวันด้วยไอ้เหี้ยวัน
เอ้ย เรื่องที่เคยผ่านมาให้แล้วไป รู้ว่าเธอไม่ตั้งใจ ที่เธอพันพลาดไปอย่างวันนั้น ฉัน ไม่เคยแคร์ ถึงแม้ว่าใคร จะคิดอย่างไรไม่สำคัญ ขอเพียงเธออย่าไว้ วัน เรายังเริ่มกันได้ ไหม สบตากับฉัน เชื่อในฉัน เรื่องของวันวานไม่ต้องมาใส่ใจ ที่เคยเปียกฝน เดี๋ยวก็คงแห้งไป แต่กอดฉันไว้ เขา มองไม่เห็นค่า อย่าไปสนปล่อยให้เขาช่างเขาไป เสียแล้วก็เสียไป ไม่ต้องคิดสิ่งใด ให้หนักหนา เพราะเรื่องวันวาน จะทำอย่ อย่างไรก็ไม่มีทางเรียกขึ้นมา คิดถึงวันพรุ่งนี้ดีกว่า วันเวลาที่โลกเป็นของเรา สบตากับฉัน เชื่อใจฉัน เรื่องของวันวานไม่ต้องมาใส่ใจ ที่เคยเปียกฝน เดี๋ยวก็คงแห้งไป แค่ กอดฉันไว้ วันนี้ฉันรักเธอ สบตากับฉัน เชื่อใจฉัน เรื่องของวันวานไม่ต้องมาใส่ใจ ที่เคยเปียกฝน เดี๋ยวก็คงแห้งไป แค่ กอดฉันไว้ วันนี้ฉันรักเธอ
สุดยอดครับคนนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้มีบทเพลงอะไรฝากถึงแฟนๆนะครับ ขอเป็นเพลงสากลแล้วกันอีกสักเพลงนะฮะเพลงสากล
Better Man
Better Man Friend นะฮะ
ขอฝากลิเวอร์พูลได้ป่ะครับ
ช่วยเล่นเร็วๆตรงนี้เดี๋ยวตัดออกเลยนะฮะแล้วก็ ฟังบทเพลงสากลยอดเยี่ยมแห่งปีครับ
Better Man เฟ
ขอเป็นแบบแนวอะคูสติกแล้วกันนะครับ
อะคูสติกนะฮะดีฮะได้
เพลงเพราะที่สุด
จบแล้ว
อะไรเนี่ย
น้ำตาไหลฮะ
อ๋อเหรอ กินข้าวยังเนี่ย
สุดยอดเลยฮะ
อ๋อนี่ก็คุยได้เลย
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าฮะวันนี้ขอลาแค่นี้ครับ
อ๋อนี่นะ โอ้โห อ๋อ